สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับ Mortal Kombat สิบเอ็ด กันอีกแล้ว วันนี้จะมาเล่นเป็น Raiden นะฮะ จะไม่เล่นได้ยังไงตัวละครหลัก นะครับผม ถึงเวลาที่ต้องเล่นละ อันนี้เป็นชุดคลาสสิกที่ผมแต่งไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาแต่งตัวกัน วันนี้ผมจะแต่งเป็นภาคแบบ Deception นะนะ ถ้าใครจำกันได้ ไอใน intro ภาคเก้าจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าในเวอร์ชันเนี้ยของภาคสิบเอ็ดผมจะแต่งเป็นแบบนี้ เพราะว่ามันจะต้องอิงกับชุดของปัจจุบันนะนะ ซึ่งมันจะแต่งให้เหมือนแบบนั้นเลยก็ไม่ได้ ชุดนี้ก็อยู่ทั้งในภาค Armageddon ด้วยนะ กับ Deception นะครับ เวอร์ชัน Raiden ที่เป็น dark dark อย่างเงี้ย มันเท่ดี โอเค ผมตั้งชื่อเรียบร้อย แต่นี้ก็คือเวอร์ชั่นปัจจุบันของ Raiden ที่เป็นร่าง Dark ภาค สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งถูกพัฒนาจากภาค สิบมันนะนะ แต่ละชุดก็จะมีหลายสีหลาย variation กันไปนะครับ เหมือนเดิม อันนี้ชุดภาค สิบ นะครับ อันนี้ก็อยู่มาหลายภาคเลย แต่ว่าหมวกจะเป็นอีกแบบ อันนี้ก็เป็นแบบคลาสสิกที่ผมใช้ อ่า อันนี้เวอร์ชั่นหนังภาพยนตร์นะครับ มีหลายสีเลย เดี๋ยวเอาไว้เล่นเนื้อเรื่องนะ Raiden ตัวนี้ เป็นภาคจากภาพยนตร์ที่เป็นคนแสดงนั่นแหละ มา ส่วนวันนี้เราจะใช้เป็นตัวนี้นะฮะ intro ก็เกือบครบ เหลืออีกนิดนึง เหลืออีก สองสาม tower นะฮะ ท่าทาง Spark Pot เอาไว้ ใช้เป็น Super Bowl แทนนะฮะ โอเค เลือกอุปกรณ์กัน อันนี้แหละ อันที่ใช่ อาวุธอันนี้ผมไม่รู้จะเลือกอันไหนเลย อันนี้แล้วกัน ดู clean clean ดิ อันแรกผมยังเล่นไม่เต็มเลย <laughs> ใช้อันแรกก่อนแล้วกันนะ เครื่องรางของขลังที่หน้าอก โอเค ผมว่าพร้อมลุยละ วันนี้เราแต่งตัวแบบรวดเร็วนิดนึง เปลี่ยนชื่อเป็นอาร์มาเกดดอนละ จะได้เท่ๆนะ มาครับ ลุยด้วยคีย์บอร์ดเหมือนเดิม Heroic Tower กัน ต่อไปผมจะเล่นฟูจินนะ น้องชายของ Raiden โอเค วันนี้มาลุยกัน Heroic Tower แบบ No Modify คอมโบ Raiden นี่ก็การวางนิ้วมือนี่ไม่เหมือนตัวที่ผมเล่นเท่าไหร่ มันก็เหมือนนั่นแหละ บอกไม่ถูกอะ่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นตัวนี้ไง ถ้าผมเล่นคอมโบไม่ smooth ก็ต้องขออภัยนะ ผมไม่ได้ professional เนี่ย <laughs> มาต่อสู้กับเจ้าเผ่านักดาน ไอ้หนุ่มหกแขนจากเอาเวิลด์ ชาวขานตั้งค่าหัวท่านแล้ว คิดว่าจะจัดการข้าได้ง่ายๆงั้นเหรอ ข้าไม่กลัวท่านหรอก Raiden ไม่กลัวก็แล้วแต่ อืม ช็อตก่อนเลย วันนี้มาแบบสาย dark ส่งตรงมาจาก โอ๊ย ให้ตายเถอะ อืม โอ๊ย นี่นะ combo character มัน มันโลอย่างนี้แหละ โอ้ยช็อตไม่โดน อืม เออ super bro ช็อต โอ้ย ปล่อยบ้องพอดีอีก โอ้โห มันเอาเรื่องตั้งแต่ตาแรกเลย หยุดสักทีนะ อืม จกไปสิครับ มา combo ที่ฝึกไว้ ท่องไว้ก็ลืมลืมหลงหลงลืมแล้วเนี่ย อืม หนึ่งสองเออ แกร็บมา อืม super bro เป็นไง โอ้ย หนึ่ง ลืมปุ่มจะได้ โดนเลย อืม spark pot อืม warp มาก็ลอยอย่างนี้ไง อืม วันนี้ Raiden จะไร้ปานี fatality ไปเลยตั้งแต่ตาแรก อืม Fatality จะติดเหลืองไหมนะ ไม่น่าติดเหลืองหรอก ผมจัดการปีศาจ ถ้าหลอด YouTube จะต้องเข้าใจผม หรือเปล่า ต่อไปเดโวล่าอีกแล้ว ก็มาโดน fatality รัวๆเลยมา สังหารทิ้งซะจะมาแรงเนี่ย มาดูซิว่าเขาจะคุยอะไรกัน เปิดตัวลอร์ด Raiden ท่านจะกลายเป็นแค่ชิ้นเนื้อชิ้นหนึ่งเท่านั้นแหละ Raiden เผ่าไคทีนไม่สามารถกินเนื้อของเทพได้หรอก เรากินได้ทุกอย่างเพื่อประทังชีวิต ใครจะไปอยากโดนนี่มันแรงอย่างแกกิน ฮะ อือ ช็อตเข้าไป หนึ่งสอง อือ ชอบเบลอ ไม่รู้จะกดอะไรต่อเลย มันเผลอลืม combo อืม super bro Amplify ให้ด้วย กลับมาก่อน warp อืม ลุกขึ้นมาก็โดน มันไม่ตีผมเลยอะ <laughs> ได้ Flawless Victory เฉย มันอาจจะมาโหดตาท้ายๆนี่ โอ้ย โดนละ ไม่ทันเลย สงสัยต้องฝึกใหม่ <laughs> อือแกร็บก่อน ต่อ combo ไม่ smooth เลยวันนี้ เออ โดน Crushing Blow หนึ่งสองเตะไปช็อต อืม เดี๋ยวเข้ามา โอ้ย มันแรงบ้าบอเลยเนี่ย โอ้ย เออ ตายเถอะ โคตรพลาดเลยวันนี้ อันตรายแล้ว ต้อง Fatal Blow หนึ่งสองอืม เกือบกดไม่ถูกแล้วเนี่ย อืมลงโทษฉันซะ เลือดสีฟ้า เพราะฉะนั้นก็ Fatality อีกทีไปเลยแล้วกันนะ อืม ตายซะ เออ Fatality ใช้เสียงคลาสสิกในคลิปนี้ โอเค ไปลุยกันต่อครับทุกคน ต่อไปเจอกับน้องชายตัวเอง จะไม่สังหารแล้วกันนะ แต่อยากรู้ว่าเขาจะคุยอะไรกันครับ พี่น้องสองคนนี้ มา เทพแห่งสายลม ปะทะ เทพแห่งสายฟ้า
Brother, it is past time
พี่ชาย หมดเวลาที่เราต้องคุยกันแล้วล่ะ มันหมายความว่ายังไงเนี่ย
As I said,
ก็อย่างที่พูดไง
it's past time.
มันเป็นเมื่ออดีตมาแล้ว หมายถึงยังไงวะ ใส่คอมโบก่อน แปลไม่ถูกเลย เออ นี่นะ ช็อต บางอาจใช้ Y คลิกโอ้ย บล็อก บล็อก เก่งจริง โอ้ย จะพูดไม่ออกเลยเนี่ย ใจเย็น ไอ้น้องชาย หนึ่ง หนึ่ง เออ ให้ตายเลยนะ นายนี่มันเอาเรื่องเกินไปแล้ว เอ้ย หนึ่งสองสามใส่คอมโบปกติก่อนละ โอ้ย อือ มันเตะถึงอีก เอาเรื่องจัด เออเฟเท่าโบลแล้วกันนะ เล่นกันแรงนัก ฟูจินเอ้ย ยังเป็นพี่น้องอยู่หรือเปล่าเนี่ย ตั้งสมาธิใหม่ก่อน วันนี้ไม่ได้เรื่องเลย เออขัดใจกับคอมโบนิ้วมือตัวเองเหลือเกิน ภาพ เออ จะแกร็บก็ดื้อ อืม เหวี่ยงไป อืม ช็อตไปใส่อะไรได้ใส่หมดแล้วตอนนี้ อืม ต้องพยายามบล็อกให้ได้นะ โอ้ย ไอ้น้องชาย นายเล่นแรงแล้วนะ เออ แต่วันนี้เนี่ย ฉันจะต้องเป็นคนชนะ อืม หยุดสักทีเถอะนะ ให้ตายเถอะ นอนพักไปซะนายนะ เกือบหัวร้อนเพราะน้องชาย ต่อไปเป็นชาวข่านมาเลย เป็นศัตรูตัวฉกาจ ต่อสู้กันมาตั้งแต่ภาคแรกๆแล้ว ใช่หรือเปล่าวะ มาดูซิว่าเขาจะคุยอะไรกันครับ ชายสองคนนี้ ขยี้กันมาตั้งแต่ ไทม์ไลน์ก่อนๆแล้ว เออ เหยียบกองกะโหลก แต่งตัวอะไรของมันมา พวก Elder God ไปหมดแล้ว Raiden เอ้ย ทำไมมีพวกเขาฉันก็จัดการนายได้ อีกไม่นานท่านก็จะต้องไปตายกับไอ้พวกหนอนพวกนั้น นายจะมาเอาชีวิตฉันงั้นเหรอ แต่ฉันไม่ใช่ Raiden ที่เป็น ลำแสงสีฟ้าเว้ย โอ้ย นี่ไง ซูเปอร์โบไม่ถึง โอ้ย รัวเว้ย อืมแกร็บมาก่อน ทำผมงงสักครู่นึงเลยนะเมื่อกี้ เออ เปเท่าโบลอีกแล้ว หลอด Raiden เราโดนยับเลย เออ มาเดือดเดือดนี่แหละชอบ หนึ่งสอง ช็อตไม่โดน เออ เออ อืม Fatal Blow ไปเลยแล้วกันนะ เออ พร้อมลุยต่อละ ป่ะ อืมฟาดไปก่อน หนึ่งสองสาม Super Blow ต่อไป เมื่อกี้ผมทำอะไรวะเนี่ย เออ พลาดบ่อยเหลือเกิน โอ้ย โดนเลย จะปาค้อนไปไหนฮะ หนึ่งสองสามโอ้ยใช้ผิดอัน มันต้องกระเด็นไปโดนสายฟ้า Super Blow ไว้ก่อนละกัน โอ้ย เออ หยุดสักทีนะ Mercy ละกันลุกขึ้นมาให้อัดเล่นหน่อย ขอ brutality หน่อย โอ้ย จะโดดไปไหนเนี่ยฮะ อืม เรียบร้อย
Has passed.
โคตรเท่เลยท่านี้ ผมใช้ท่า Super Blow นี้แทนไอ้ท่าที่มันจะเป็นพุ่งไปกลางอากาศอะทุกคน โอเคไปลุยกันต่อ โอ้บาลาก้า ภาคใหม่บาลาก้าก็จะเป็น ทำเหมือนแบบให้ถูกติดเชื้อนะเขาไม่ได้เป็นร่างแบบนี้โดยตั้งแต่กำเนิดนะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะทำให้เป็นยังไงนะครับ รอติดตามกันได้เลย นายเป็นบาลาก้าจากไทม์ไลน์ไหนเนี่ย คิทาน่าต้องการให้ข้าเป็นมิตรกับท่านนะ แล้วทำไมต้องมาสู้กับฉันด้วยเล่าบาลาก้า การฆ่าท่านถือเป็นความสำเร็จเลยละ ให้ตายเถอะ นายอุตส่าห์เป็นพันธมิตรกับคีทาน่าแล้วแท้ๆหนึ่งสอง ช็อตไม่โดน โอ้ย เออ โดนมันกระชากเนื้อแขนไปแล้ว อืม ใจเย็นสิบาลาก้า อืม ช็อตเข้าไป shock therapy เออ อีกสักทีเป็นไง โอ้ย เออ Raiden โดนหนักจริงๆนะครับวันนี้ โดน Fatal Blow แทบทุกตาเลย โอ้ย วาร์ปมามันก็รู้อีก หนึ่งสอง Fatal Blow อืม ฉันไม่อยากจะทำนายมากนะบาลาก้า ถ้าดื้อด้านมากนะก็จะโดน มาไฟ โอ้ย นี่ไหนเขาจิ้งโบรไปสิ เออ ช็อตเขาให้ โอ้ย มันเอาลูก กลมๆมาเลยมาฟาดหัวผมเนี่ย เออ มันเอากับดักวัดเจ้าหลินมาฟาดผม แถมยังมา กัดเนื้อผมอีก อือ โอ้ย พลาดบ่อยเหลือเกิน เออ อืม มันดื้อด้านนักเนี่ย
The Elder Gods are pleased.
เรียบร้อย บูทาลิตี้ซะ โอเคเอาละก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ดูถึงจบคลิปนะต่อไปผมจะเล่นเป็นฟูจินต่อจาก Raiden นะครับ ถ้าชอบถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ใครหลงเข้ามาดูก็ขอบคุณมากๆเลยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ